เฮ้ summoner ก็ยินดีต้อนรับ summoner ทุกคนนะครับ ก็ อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็น แล้วนะครับว่าอันนี้เป็นทีมลงหอของผมนะครับ ซึ่งหออันนี้ก็จะเป็น หอ hard ชั้นที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ combo ของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดู rune กันก่อนเลย อ่าสอง rune อีฟิตมืดก็ประมาณนี้นะครับทำเลือดประมาณ หมื่น crit rate หกสิบ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็แม่นยำ สี่สิบ นะครับ status ประมาณนี้ ต่อไป เจ้ากิฟไฟนะครับ กิฟไฟก็ทำเลือดประมาณ หมื่น นะครับ crit rate หกสิบ นะครับ แม่นยำ สี่สิบ ถ้ามี crit damage ด้วยก็ดีเลย โอเค ต่อไป ต่อไปเอลดูอินนะครับ เอลดูอินจะเป็น monster damage แล้วก็เป็นตัว ซี ซี ของเราด้วย ก็ status ที่เน้นก็เน้น crit rate crit damage แม่นยำนะครับ เลือดก็จะน้อยหน่อยบางๆเนาะ แต่รับรองว่า ศัตรู ไม่ได้ขยับแน่นอนนะครับ โอเค ต่อไปเจ้าอินูมืดนะครับ อินูมืดก็จะเป็นตัวเปิดเกาะนะครับ แล้วก็ทำ damage ทำแท้งๆหน่อยนะครับ เลือด หมื่นหนึ่ง แล้วก็ crit rate สักหกสิบ แม่นยำไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เนาะ โอเค ต่อไป ต่อไปเจ้ามาร์ฟนะครับ มาร์ฟเป็นตัวสำคัญในการต่อ combo นะ ก็คือ มาร์ฟก็จะทำให้เราใช้ skill ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ ต่อ combo ของเราได้พอดีเป๊ะๆเลย ผมลองมาแล้ว แต่ว่ามันก็จะช้าหน่อยนะครับ เล่นมือ แต่ว่า ถามถึงความชัวร์ก็แบบโคตรชัวร์เลยครับ โอเค มา เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ มาร์ฟก็ แทงอย่างเดียวครับ rune ไม่มีอะไร ขาดไปช่องหนึ่งด้วยเนาะ โอเค ไป มา หลักๆทีมนี้ก็จะเป็นทีมที่หา ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็อีฟิตก็ fill เอา แล้วก็กิฟไฟก็ลง dungeon เอา แล้วก็ ไอ้นักธนูน้ำนี่ก็ เปิดเอาก็ได้นะครับ แล้วก็อินุมืดก็ ลงดัน ส่วนมาร์ฟนี่ก็เปิดเอานะครับ ความหายากของเจ้ามาร์ฟกับเจ้านักธนูน้ำนี่น่าจะยากสุดในทีมนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มก่อนเลย combo ก็ ใส่ slow ไปนะครับ ใส่ slow เสร็จก็เปิดเกาะสักตัวหนึ่ง โอเค ถ้าเปิดติดก็โชคดี ไม่เปิดติดก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะยังไงศัตรูไม่ได้ขยับอยู่แล้วนะครับ ยิ่ง ตึง แล้วก็รีเลยนะครับ ใช้มาร์ฟรี cooldown นะครับ จิก ตี ยิง แล้วก็ skill สองเนี่ยครับ ถ้าสมมุติเรายิงแล้วเขาติด stun นะ เราสามารถใช้ turn ต่อ เอ้ย ได้ turn ต่อเลยนะครับ ก็จะทำให้ cooldown ไวขึ้นไปอีกนะครับ โอเค ก็ลดเกรดนะครับ กิฟไฟถ้าไม่มี skill สองนะครับ ก็ skill สามเลยลดเกรดไปนะครับ จะเป็นประโยชน์ที่สุด อุ้ยลืม หน้าที่อินุมืดมันคือเปิดเกาะนี่หว่า จะลากทำไมวะ อ่า ศัตรูก็เริ่มฟื้นมาแล้วนะครับ ก็รอให้มันหายมึนให้หมดนะครับ เราจะวน turn กลับมาทันพอดี โอเค ตอนนี้ศัตรูก็ เริ่มฟื้นกันแล้ว โอเค ฟื้นกันครบทุกตัวนะครับ เอาอีฟิตกระทืบ ก็มึนไม่เยอะเนาะ แล้วก็ยิงเลย ตึงมึนหมดนะครับ โอเค แล้วก็เล่นของเราต่อนะครับ <laughs> โคตรเกลียนนะบอกเลย แล้วก็รี cooldown นะครับ แล้วก็รอศัตรูฟื้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้นักธนูน้ำใช้ skill ใหม่เนาะ ก็ยิง อันนี้เราจะได้ turn ฟรีเนาะ ปึ้ง แล้วก็ยิง ตึง ตีไปเรื่อยๆ ตบเลย ไม่ต้องห่วง skill นะครับ ใช้ใช้ไปเถอะ อันนี้เราก็ไม่ต้องใช้ skill แล้วนะครับ เก็บ skill ไว้ turn ต่อไป โอเค ก็ combo เดิมนะครับ slow ไป เอ่อ เปิดก็ ไม่ติดไม่เป็นไรนะครับ กระทืบ อู้ อันนี้สวย อีฟิตทำสวยนะครับ stun หมด แต่ก็ ใช้เจ้านักนูน้ำยิงเหมือนเดิมนะครับ เกจจะได้ลด โอเค เสร็จแล้วก็รี รีเสร็จก็ ตาม step เดิมเลย เปิดเกาะให้ติดเนาะ เปิดเกาะติดก็สบายแล้ว ยิง stun ตึง ยิงต่อนะครับ โคตรเกรียน ลดเกต มันเหมือนภาพมันจะแหลกๆหน่อยเนาะ มือถือไม่ค่อยดี ก็รอศัตรูฟื้นมานะครับ นี่ ตัน ตึง เอื้อโดนยิงแล้วหนึ่งทีนะครับ โอ้ศัตรูลุกมายิงได้เขินเลย ชึบ โอเค ตัวนี้ไม่สตันนะครับ ไม่แปลกนะครับที่จะไม่สตัน เพราะว่าค่าแม่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ค่าแม่นต้องสักแปดสิบห้าเนาะ โอเค น่าจะตายแล้วแหละ ยิงตัวไหนดี ตบไปเลย อุ้ย ไม่ขี้เหรอ ลดเกต ตอนนี้คอมโบผมขาดไอ้นี่นะครับ ขาดผัวไฟ ถ้าได้ผัวไฟผมจะเอามาแทนอินุมืดเนาะ ป้อง ไม่สตันนะ ชึบ คอมโบก็มีประมาณนี้ ตีเรื่อยๆนะครับ ช้าหน่อยไม่เป็นไร รีสกิล ยิ่ง โอเค เจาะไปนะครับ เก็บ skill กิฟไว้ใช้ turn สามแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะแบบไม่มีอะไรแล้ว ที่ตีตัวซ้ายเพราะว่า จะทำให้ skill เราแบบ เหลือเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ โอเค น่าจะมี skill ครบกันทุกตัวแล้ว โอเค หมด cooldown กันทุกตัวแล้ว แต่สุดท้ายก็ รีเหมือนเดิม เปิดก็ ไม่ติดไม่เป็นไร ทืบ ไม่ติด ตึง โอเค ถ้าเป็นกรณีนี้ก็ตีตัวเกรดเยอะสุดนะครับ กับตัวไม่สตันเนาะ ยิงเข้าไป ลดเกต เคติดสโลว์แล้ว เปิดก็ชัวสวย ยิงตัวเกาะแตกนะครับ ตบมันอินุ อินุก็จะตบเบาๆหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ เน้นถึกนะครับ เราไม่เน้นแรงอยู่แล้ว จึง แล้วก็รี บอกเลย ก้มหัวยาวๆไปอ่ะ เล็กเทิร์นจะใช้ได้แล้ว โอ้โห โชคดีไว้เปิดเกาะติด นี่ขนาดแม่นไม่ถึงสามสิบนะเนี่ย ยังเปิดเกาะดีอีหนูมืดเนี่ย อ้ยะไม่ขี้เว้ย โอ้ยศัตรูเงยหน้าขึ้นมาแล้ว ทำให้มันก้มหัวลงไป โอเคสวย ลากไป น่าจะตายแล้ว ออโต้เลยก็ได้นะครับ แม่ คอมมันก็จะเล่นมั่วๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราเล่นเองก็จะชัวร์กว่าเนาะ ก็คอมโบก็ประมาณนั้น อย่างที่บอกไป ก็เจ้านักธนูน้ำเนี่ย เอามาแทนผัวน้ำได้เลยเนาะ หรือซิลฟิตเนี่ย เก่งใช้ได้เลย แต่ว่า ก็นั่นแหละนะ แลกมากับความบางเนาะ โอเค สำหรับทีม ลงหอ hard ผมก็มีประมาณนี้นะครับ จริงๆก็ ทำไว้หลายตัวนะครับ นี่ ก็จะมีตัวพวก ฟาน พวกพิกซี่ด้วย แล้วจะมีคาวเกิล แล้วก็ จริงๆตัว อีกตัวหนึ่งก็คือผัวไฟนะครับ ผัวไฟกำลังทำฟิวชั่นนะครับ ยังไม่ได้เก็บเลเวลมอนนะครับ สี่ตัวนี้จะฟิวชั่นเป็นเจ้าตัว นี่เจ้าตัวนี้นะครับ ก็กำลังทำฟิวชั่นตัวนี้อยู่ ถ้าได้ตัวนี้มาก็น่าจะเป็นทีมพิษหลักในการลงหอ hard นะครับ ก็จะไวกว่านี้ โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน Summoner สวัสดีครับ